สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวันวัน ดอท เอเชีย ไปที่เขตปกครองตนเองว้าในเมียนมากันบ้าง ล่าสุดนะครับได้เกิดเหตุคาร์บอมบ์ในเมืองหลวงของว้า ฆ่าชีวิตผู้คนไปอย่างน้อยสี่ราย เจ็บเจ็ดราย สาเหตุยังไม่ชัดเจน ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่บ่อยนักในพื้นที่ของว้า เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ สื่อเมียนมานาวรายงานเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่า มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสี่ราย และบาดเจ็บเจ็ดราย ในเหตุการณ์คาร์บอมบ์ครั้งใหญ่ใกล้ตลาดกลาง เมื่อวันพุธที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาในเมืองปางคำหรือปางซาง เมืองเอกของเขตปกครองตนเองว้า ทางตะวันออกของรัฐฉาน การระเบิดเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณเที่ยง แต่สาเหตุของระเบิดยังไม่ชัดเจน ในขณะที่รายงานจากแหล่งข่าวยืนยันว่าเหยื่อส่วนใหญ่เป็นชาวท้องถิ่น โดยโฆษกของกองทัพสหรัฐว้ากล่าวว่าเหตุการณ์ดังกล่าวอยู่ระหว่างการสอบสวน ในวิดีโอความยาว ยี่สิบสี่ วินาที ที่ถ่ายทำทันทีหลังเกิดเหตุ และโพสต์บน TikTok ดูเหมือนว่าการระเบิดจะเกิดขึ้นภายในสถานีขนส่งแห่งหนึ่ง โครงสร้างทั้งหมดถูกทำลาย และพื้นที่โดยรอบปกคลุมด้วยเศษคอนกรีต โลหะ และพลาสติก สื่อเมียนมานาวระบุด้วยว่าวิดีโออื่นๆที่แชร์บนโซเชียลมีเดีย แสดงให้เห็นภาพเดียวกัน โดยมีทหารว้าในเครื่องแบบหลายนาย สำรวจผลที่ตามมาของการระเบิด พร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยชุดแรก ที่กำลังอุ้มผู้บาดเจ็บขึ้นรถบรรทุกและรถพยาบาล โดยมีรถดับเพลิงอยู่ข้างๆ มีผู้พบเห็นผู้หญิงบาดเจ็บอย่างน้อยสองราย เดินออกจากที่เกิดเหตุ คนหนึ่งมีบาดแผลที่ใบหน้า ผมของเธอเปรอะไปด้วยเลือด ชาวบ้านปางคำบอกกับสื่อเมียนมานาว่า การระเบิดครั้งนี้เป็นเหตุการณ์แรกที่เขาพบเห็นตั้งแต่ย้ายมาจากภาคกลางของเมียนมาเมื่อสิบปีที่ผ่านมา และว่ามันดังมากจนไม่รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น พร้อมเสริมว่าได้ยินเสียงระเบิดไปทั้งเมือง แต่อย่างไรก็ตามในวันพฤหัสบดีที่หนึ่งธันวาคม ธุรกิจในเมืองปางคำกลับมาทำงานกันตามปกติแล้ว ภูมิภาคว้าหรือที่เรียกกันว่ารัฐว้าอยู่ในรัฐฉานประเทศเมียนมา โดยมีการห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาอย่างเข้มงวด เมืองปางคำทำหน้าที่เป็นสำนักงานใหญ่ของกองทัพว้า ซึ่งเป็นองค์กรติดอาวุธชาติพันธุ์ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับประเทศจีน ซึ่งเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นน้อยมาก ในดินแดนที่ว้าควบคุม นับตั้งแต่การรัฐประหารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทัพว้าเป็นหนึ่งในองค์กรติดอาวุธชาติพันธุ์ที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมการพูดคุยสันติภาพกับรัฐบาลทหารในกรุงเนปิดอร์เมื่อต้นปีนี้ อย่างไรก็ตามในแถลงการณ์เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ผู้นำของว้าอ้างถึงวิกฤตหลังการรัฐประหารในเมียนมาว่าเป็นเรื่องภายในของชนกลุ่มน้อยในเมียนมา และยืนยันว่าจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง ครับกลุ่มว้าถือเป็นกองกำลังติดอาวุธที่ทันสมัยและใกล้ชิดกับจีนทำให้เมียนมาไม่กล้าเข้าไปยุ่งและกลุ่มนี้ยังสร้างผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างมากในฐานะแหล่งผลิตยาเสพติดขนาดใหญ่แต่ก็ต้องดูกันว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นฝีมือของใครมีวัตถุประสงค์อย่างไรก็ต้องติดตามดูกันต่อไปครับ